ไม่
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทานนางหน่อยธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตณบริเวณแห่งนี้ลูกหลานทีมงานเทวดา
ครับ
เดินทางมาจากบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย มาเมื่อนี้นำไปแสนทอหามาจุดซอยขอให้โศกโศกมันหมาน สิบบ้านซาหาบ้านลือขึ้นสูงสูงลงซาซา สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อสาธุสาธุสาธุ
ส่วนที่ เป็นซากนั้น ถอนหัวนั้นลงมาก่อนนะครับ ส่วนเป็นหางติดหางติดก็ กำลังเกี่ยวควนลงมาหันนะ
กับทีมงานเก่งเจริญและกับฮอตครับเตรียมเครื่องสถานนะครับต่อจากคู่นี้นะครับ หลังจากนั้นที่ท้ายรายการเลยหมอนทองนะครับหมอนทองกับเบิงว่าตั้งแอดเทวดา แต่งไปก่อนเด้อเดี๋ยวทางพลอดจะบอกนะครับเพราะว่าตอนนี้เขายัง 90%อยู่นะครับ กำลังไล่ความพร้อมไล่ความเรียบร้อยยอดทางลงมาเรื่อยๆครับ
มันเป็น35 65 35 65
ครับผมเป็นอย่างแก่ก่อน
จุดไปจองไปเด้อ
ครับบอกว่าได้เด้อ แจ้งอยู่
ไปหาไหนแน่ไปไหน
กอดอกลม
ออกขวาได้ออกขวา
ฝ่าเท้าดำหนานะครับคอยลงไปเคลื่อน จากเท้ามาหาขาวลุลัว ล่อเลขสุดท้ายเลยนะครับ
มันแบบ มันงามเขา งามขาวอันกาบกล้วยว่างที่ พ่อมันก็อยู่ตากาบกล้วย แล้วเด้อนี่
มามามา เขามาคุยนำเพิ่นแน่นี่ ต้องคุยทางทีมงานแอดเทวดากันเด้อ นี่แจ้งไม่อย่างอยู่นะครับ ธรรมดานำท่าน เก่งเจริญฐานที่หนึ่ง หัวทองคำต่อเทวดานะครับ ทางทีมงานหมอนทองฐานที่หนึ่งเด้อต่อเก่งเจริญนะท่าน เฮียหมอนเอาเก่งเจริญเด้อเฮียหมอนเด้อฐานที่หนึ่งนะครับ
ดูเขาลูก
มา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  เขามาคุยกันครับ ลงตาตาลงไปไกลไปหลายๆ ไปทีมงาน
ไป
เทวดา โชคดี
มันมานะ
สาม สอง หนึ่ง ไป
แล้วครับผมมีเจ้าครับบั้งไฟ นู่นเนี่ย เฮ็ดจะบ่ฮอดครับบั้งไฟเนี่ย
อ่ะ
ยาว บั้งไฟบ่ฮอดตั้ม
ตอนนี้กำลังโน้มตัวไหล
ติดฐานและหางไฟดึงตัวพร้อม
ติดฐานหน่อยๆให้บั้งไฟติดฐาน อ่ะ หางยาว
ไปไกล สำคัญคือ ไปสักหน่อย
เบรกในตำแหน่งที่บ่สูง
ไปไกล แม่นเสือคัก
รุ่นเล็ก 70 10 วิ
เจ้าบ่ได้ บ่ต้องไปขึ้นบ่ฮอด
พี่น้อง เพิ่นยังเผาดันติดตามมาตลอดนะพี่น้อง อ่ะ พี่น้องลุ้น
ขวางยาวก่อนทางขวาปุยปุย อีกหนึ่งว่าจะกระทบก่อนทางขวานะครับ นี่ เห็นเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ตอนนี้
ทำเวลานะครับ ลดระดับตามลงมา 345
345
345
มาคุยครับ เช็คเจริญเลยนะครับเนี่ย มา คุยกัน